นะครับ มาดูแนวข้อสอบชุดที่ 12 นะครับ นะข้อที่1นะครับเขากำหนดลำดับมาให้นะ แล้วก็ให้หาจำนวนที่หายไปนะครับ เมื่อกี้ลองให้เด็กๆลองให้เวลาเด็กๆคิดดูก่อนแล้วนะครับนะก็มีส่วนหนึ่ง นะ นึกออกแล้วนะครับ จาก 1 ไปเป็น 4 จาก 4 ไปเป็น 10 จาก 10 ไปเป็น 22 จาก 22 ไปเป็น 46อันนี้มันบวก 3อันนี้มันบวก 6นี่มันบวก 12 สังเกตไหม ว่าตัวบวกนั้นมันเป็นยังไงครับ
มันคูณ2ไปเรื่อยๆครับ
สองเท่า
ได้เพิ่ม2เท่า จาก 22 ไปเป็น 16 เนี่ยมันเพิ่มขึ้น 24ตัวบวกมันเพิ่มขึ้น2เท่า ตัวบวกจะเพิ่ม2เท่า งั้นครั้งต่อไปตรงนี้มันก็ต้องบวกเป็น2เท่า บวกด้วย2เท่าของ24ก็คือบวกด้วย48ถูกไหมครับ นะ46บวก48 46บวกด้วย48มันก็จะออกมาเป็น94นั้นตำแหน่งตรงเนี้ยก็ควรจะเป็น94นะ เช็คเพื่อความแน่ใจ นะถ้ารอบนี้มันบวกด้วย48รอบต่อไปมันก็ต้องบวกด้วย2เท่าของ48รอบต่อไปมันต้องบวกด้วย96รอบเนี้ยมันต้องบวกด้วย96นะ94บวกกับ96มันก็190พอดีเลย อย่างนี้แน่นอนละ ตัวเลขที่หายไปตรงนี้นะครับ ก็คือ94แน่นอนข้อนี้ก็ตอบ94ครับ โอเค สรุปนะตอบ94นะครับ มีใครงงอะไรเปล่าครับ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงครับ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงนะโอเค